มื้อนี้ได้ดังไฟได้เมนูหยังฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้
นึ่งปลาญาตู่คือเก่าล่ะ
นึ่งปลาญาตู้ผู้ใดผู้ใดผู้เอียบคือ
ปุรุ่น
แม่
สีสีอยู่เด้อแล้วว่ะ
ตัดเลยบาดนี้ ใส่กันหยังครับปุ๊บปั๊บลงไปครับ
วันนี้สิข้านแพ้ก็เลย
การแพร่
แล้วแพ้ไปต้มกันหอม
ปิดไฟ
เป็นเดียงเดียงไว้
สองสาม
วันนี้มากินข้าวน้ำ
มื้อนี้มากินข้าวนำกับผมหิวข้าวครับ
สุกแล้ว
โอ้ ก็กันโตกันแล้ว
ของทีมงานเดียวมึงน่ะมาพี่น้องกินของกันเฮามื้อนี้ พอดีครับผม
อืม
มักเองได้เนี่ย ไปกับว่า
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีช่วงซีบายครับพี่น้อง
เป็นแนวกินคือเก่าล่ะพี่น้อง
เด้อ เป็นคนดังแทนยาตู่ปะนะ ยาตู่เราไปพาตาครับ
ญาตู่พาตา
อ่า เอาสิลูกดีคือยาตู่ปะ
เราไปพาตอนเนี่ย เดี๋ยวเสียเราพักจัก
เรียนซะไป
โดน โดนโดน
เออ
สามอาทิตย์ว่าสั่นล่ะ
เออ
เอามากกะสิสิบ่ทันได้ให้ดังถือควันถือลมถือ
แดด
แดดถือหยังบ่ทันได้นะ
ถืออากาศ
อากาศก็อากาศอยู่รอบบ้านรอเฮียนก็ได้อยู่แต่ว่าช่วงนี้อากาศแห้งแล้งระวังฟืนไฟในเด้อพี่น้อง
อ่ะมื้อนี้ได้ดังไฟได้เมนูหยังฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้
นึ่งปลาญาตู่คือเก่าล่ะ
นึ่งปลาญาตู้ผู้ใดผู้ใดผู้เอียบคือ
ปุรุ่น
แม่ม
สีสีอยู่เด้อแล้วว่ะ
เอาจัดไปครับพี่น้องมื้อนี้
แต่ว่าเราสิบ่ทันได้มาเราไปธุระอยู่
นะมาเด้อพี่น้องเอ้ย
พุ่นล่ะจักหน่อย
หนึ่งปลาครับหนึ่งปลาครับพี่น้องมื้อนี้เมนูเด็ดๆฝากพี่ตัวน้อง
สิเฮ็ดไว้ท่าแหมจักหน่อยเราก็มาดอกเราไปธุระอยู่
พอดีกับได้กินบ่เรามา
เอาข่อยนั่งตันล่มเตี๋ยกุ้ย
ไปเอา
เอ้ย
นี่นะครับบักม่วง กินคลิปอยู่ดีก็เติมลงมานี่แหละครับบักม่วงเป็นบักม่วงกะล่อนครับหรือว่าบักม่วงเจ้าชู้ครับพี่น้องสุกแล้วหวานหวาน เพี่ยพี่น้องเอ้ย
อันนี้อัน ได้ถุงหันไปให้ย่าม่วน
บ่
แม่นให้ย่าม่วนกินกับข้าว
กินกับข้าวให้ผู้เฒ่ากินกับข้าวตัว
แม่นอันนี้สิไปฝากพ่อน้อยไอ้ปุ้ย
เอามาเบิ่งกันนะอันไหนจะไปฝากพ่อหน่อย
คู่นี้
ปุ่นเก็บไว้พี่น้องมันโลน
อันอันนั้นมันเทียแล้วแม่ให้ผู้เฒ่า
อันนี้
อันนี้ของกระโลนไหมไหม
เพราะว่าให้คนหนุ่ม
อันนี้ไปให้พ่อหน่อย
ไฟเดิมครับ
นี่
เออหากินยากได้พี่น้องเอ้ยบักม่วงน้อยบ้านเฮาครับบักม่วงกันกะล่อนบ้านเฮาครับ
บักม่วง
ที่บ่ค่อยมีกันแล้วครับซุมื้อนี้
อยู่ทางหลังคาบักหลายหนึ่งว่าท่านเดี๋ยวเอาลง
หอมหอม สุกแล้วหอมหอมนะพี่น้อง
อันพอดีกับอันต่ำมาพายาตูไปอัน
นี่กับข้าว ป้าตา
พาตา
อ่า
ก็เลยว่าสิฝากโดนๆมาเจียก็ให้เป็นคุ
ให้พอหน่อย มวยเอาคูไว้เนี่ย
เอาคุว่าให้
เจ
ก็สิใส่ถุงให้
เอาว่าให้เป็นคูเนาะ
เอามาไว้พี่เพิ่น
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
มันยังนี่คือหมอบซองมา
เดี๋ยวปูดองมาตำบักฮุงมาปุ๋ย
ผู้ดองตำบักหุ่ง
นี่
เอาความบักนาว
แดดร้อนๆกินตำบักฮุงพี่น้อง
ห่วยอย่าไปกินตากแดดเถอะ
มันฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่
ปลาทั่ว แน่นอนอีหลีว่าไฟคุณเอ
ดังไฟเนาะ
อ บุ่มบุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอารอสักครู่รอสักข้าวครับพี่น้องมื้อนี้เมนูเด็ดๆฝากพี่ตอนน้องเหมือนเช่นเคยครับหนึ่งปลาหนึ่งปลาหนึ่งปลายังคือหนึ่งปลาดุกใหญ่บ่
มันดัง ปลาดุก
ดุกไงคือเก่าล่ะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกใหญ่ครับพี่น้องเหยียบโดยไฟรุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เหยียบเหยียบแล้วจะไป
เพิ่งแน่พี่น้องเอ้ยบักแตงโมมันเป็นแต่ได้กินบ่พี่น้องแดดคักแดดแน่ครับซุมื้อก็สี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศาครับพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนโอ้ย ระวังเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเผาหยังจูดหยังก็เด้อพี่น้อง ซุมื้อนี่
ระวังเพียงเจ้าของดังไฟนี่บึ้มบึ้มบึ้ม
ไหม้ป่าบักแตงโมซะบ่ติ
บัวบางยามมื้อเช้ามันนั่นเขียวดีแบบยอดสะเงอะสะงะเด้
อากาศ อ้าวมันแดด
เออ งามครับ
เออนี่มันแดดอยู่
แดดออกมาว่าจะได้กิน
ซุมื้อ ซุมื้อซุเว้นนี่ข้าวอะไรก็มีแต่ไฟไหม้หม้องหันหม้องนี้พี่น้องเอ้ยระวังดีๆเด้อพี่น้องอากาศแห้งแล้งระวังฟืนไฟแห่งสัตว์เสือหนังกินบ่สิว่าติพี่น้องพี่น้อง
น้ำอันอาบก็บ่มีโมในบ้านได้ซื้อน้ำอาบ
ห่วยเป็นหยังคือบ่บอกมาอาบพี่
โอ้ยก็สิได้ไปประกาศ อาบคุณเด้อ
ประกาศผ่านไปเลย
ซื้อน้ำอาบ
เออ
ผู้ใดอยากอาบมาอาบ
มาอาบเด้อบัดนี้เดี๋ยวสิ
แต่ว่าต้องบอกก่อนนะ
ว่า
ปลอบอกก่อนว่าสิไปอาบน้ำขออาบน้ำแหน่
โอ้
เมื่อแรกสิได้มาอาบพี่แล้วกันพี่น้อง
มาอาบมาอาบใส่หูว่าสิมาอยู่เด้
ยอมอาบเอาเด้
ยายหูว่าสิมาอาบน้ำพี่ล่ะมาโลดมาโลดปีนี้โคเจาะให้แล้วพอได้อาบพอได้ใส่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยครับ
มาโลด
ยอมอาบเอาเพราะตอนนี้นั่นโอ้
อ่า เล่าท่านบุญท่านน้ำ
มาเลยมาเลย
ตื่นขึ้น
คือว่า
ไม่ได้
แต่ว่า
คักเนี่ย
เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ย
มากอะ
อาบน้ำอย่างเดียวติ
ล่องน้ำเป่าน้ำ
ติ อืม
นั่งเป่าน้ำ
อ๋อแสดงว่าบ่เคยเห็นน้ำแม่นนี่ค่อยว่าอยู่นี่
เป่าน้ำตัวมีน้ำอาบ
เอาแม่มันสินครับดังเรียบร้อยครับคือว่าข้างหม้อแล้วเด้อพี่น้องรอน้ำเดือดครับ แล้วพี่น้องแม่มันสินจำครับจำไว้เงาไม้ครับเบิ่งมดแดงเอาขึ้นไปนี่แหละเพิ่นว่าสามัคคีคือพลังเพิ่นว่า โอ้สาสิบจีบขึ้นไปเลี้ยตะตับข้างล่างเพิ่นว่านี่
ตับกินหมดแล้ว
แม่
ตับมันเบามันเอาขึ้นฮอดพุ่นหรอ
น นี่แหละเพิ่นว่านักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงเพิ่นว่า
แนวเสีย เสียมันเอาไปก่อน
อ่ากำลังเพิ่นนี่เป็นหัวหน้าหมู่เลยเนาะคือเนาะหุยเล่หุยเพิ่นน่ะ
เอาขึ้นไปพุ่นแล้วเด้
แต่ว่าไอ้นี่เนี่ยมันขึ้นมาขี่ให้หมู่ลากไว้อยู่นี่ เอาสู้ๆมดแดงเอ้ยเอาขึ้นไปกินทั้งห้างพุ่นละ สามัคคีคือพลัง ป๊าดเบิ่งเนี่ยซอยกันดึงพี่น้องตอนบางไง ตะไคร้ครับพี่น้อง คือว่าไข่อยู่ใกล้ๆ
ได้หยัง คือว่าใคร
โอ้สีเสียถึงแดดมันคือเจ็บปวดครับแต่ว่า
เดี๋ยวไม่โคตรเลย
ตะไคร้ครับ นี่
ใช่แล้วก็ตำ
สูตรสมุนไพรเด้อพี่น้องเลยหนึ่งปลาครับพี่น้องหนึ่งปลาดุกเนี่ยครับสูตรสมุนไพรสมุนไพรครับพี่น้องพี่น้องเออวัตถุดิบของเราครับมีกระเทียมครับหอมแดงตะไคร้ครับ
พริกแห้ง
พริกแห้งพี่น้อง ทางนี้ก็ยำบักฮุงครับตับบักฮุงน้ำใส่ปูดองคนว่า
หงใส่ปูดอง
บรรยากาศครับพี่น้องฮ้อนอบเอามาอยู่หน้าเทียงหน้าโคกม่วงนี่เย็นสบาย
สวยสวย
เย็น
เย
เย็นสบ
สวย
็นเย็น
าย
ๆอ๋อ
แต่ว่าแดดก็ลมแดดต้นพัดแดดก็มาอยู่พี่น้อง
แต่ว่าก็เย็นอยู่
เอกมินมาถึงหน้ามันต่ำต่ำต่ำว่าเย็นดีว่ะนะฮะ หลายต่ำหมู่บาทพี่น้องเลย
นอนไปนอนมาบอกห่วงโดนตาม
ห้องกาก
ห้องเละเละ
ตัวออกเสียงแต๋วคนเดียวว้ายว่านะโอ้ย เอกมินเฮาก็เป็นเสียงสั่นเนาะอย่างว่า
ตกใจเนาะว่ามันคนยิงค่ะนะ
อืม
ว่ามันเดินมันหยังยิงว่าค่ะนะ หนังกระติก
ครับบักฮุ้งเฮิมมันนี่ก็เป็นสีเหลืองๆจักหน่อย
เฮิมแหน่อยู่
ใกล้สิเพิ่มแล้ว
กำลังสิเฮิม
เอิมมัน
เพิ่มแดด
เอิมมันตากแดด
มันก็ถึกแดดน้ำแน่น่ะบ่าวปุ้ย
เพิ่มแดด
ทั้งเฮิมทั้งแดด
ปูดองครับพี่น้อง
แดดปานนี้ยังก็สิสุกเด้
เกี๊ยเทศครับบักนาวครับพี่น้อง
เนี่ย ครบเครื่องเลย
มีบักม่วงครับ
เอา
ม่วง
พี่น้องเบิ่งแตะบกม่วงสุก
พี่น้องก็สิรู้จักที่ดอกม่วง
ม่วย จักเดียวไปป้าดว่าปูมันจะกินกับข้าวแซ่บแต่บักม่วงกะล่อนก็ว่าเด้ผู้เฒ่านี่มากมากเด้อ
แซ่บไปหยังล่ะ แม่ได้มากิน
ว้ายกินกับข้าวหวานจ่วยๆแต่ว่าล้นมื้อแรกอย่าเพิ่งกินพี่น้อง
ยามมื้อแลง
มื้อสองมื้อสาม
อันนี้หลายมือแล้วเด้ข่อยเอาไว้
นั่นล่ะมันเคี้ยหวานดีพี่น้องนี่
ข่อยเอาไว้หลายมือแล้วสองสามมือแล้ว
ใหม่ๆมาหวาน
มันธรรมดาพี่น้อง
เก็บไว้เรื่อยๆ
ผู้เฒ่าก็เรียกครับเขาย้อนมื้อนี้กินหลาย
อย่าว่าแต่
เสีย
ขี้แตก
ผู้เฒ่า
ตาเสียถุงมา
เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ยังแน่ล่ะทางนี้
อันเก่านี่ล่ะ
หอมแดงเฮา บ่หอมแดงเฮาสิตำเฮาสิซอย
เขาก็ติดตำพ่อบ่ปลูกนี่ล่ะ
โอเค
ตำตะไคร้กับพริกก่อน
เพื่อยำน้ำแม่นบ่
กับกระเทียมน้ำ
หาตามปูรุ่นมาพี่น้องเลย ไม่ตู้ก็อยู่นั่นเฝ้าเศร้าเด้อไม่ตู้
เดือนหนึ่งผลเด้
อ๋อ
ไว้พักเรียนหนึ่งติ
กำลังลุกพี่น้อง ดูไฟ
ให้เราผักเองเนี่ย
เอาเอาจน
ให้รับพักเองแล้วสิพักมา
เอาจนเล่าสบายใจไปเลย มาตำเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ต้องโง่หลายใหญ่ห่างอีรุ่นเต็มตำเลยบ้านน่ะ อ๋อ
เอาเดียวไปกิน
นั่นระวังมันโป่งใส่นั่นแหละไปนั่งโคตรมาตำนั่นเอาออกแล้วมากินเด้
เนี่ย
ว่าได้เย็บใส่ดอก
เอา โอ้ย เอาผักแน่นอน
จะว่าเขียมเนาะพี่น้อง
อันนี้ผัก แรงพี่น้อง
เราว่าเกียร์ว่าต้องใส่ดอกผักเราว่าพี่พี่รุ่นว่ามันสีสีอยู่แล้วเราว่า
อ๋ออันนั้นน่ะ
ปลา
แต่ว่าคันผู้
ปลา
อืม
จระเข้นี่โอ้ย
สุดยอดเราว่า
เราต้องสีสีไว้แม่นบ่
สี
มันเปียงมันเป็นตา ตัวตัว
ว่า
พี่น้อง
มันขึ้นซ่า
ปานนั้นละมันจะไม่ได้เปรียครับ
จำจำมาโลดดิ
เน้นเขาอย่างเดียว
สมุนไพรล้วนๆ
เทียมครับหอมแดงลงไปแล้ว ปูแล้วพี่น้องใบตะไคร้ครับสมุนไพรร้วนๆครับพี่น้องเลย
ปลาดุกใหญ่ติ
ว้ายปลาดุกไง
แม่แล้วก็
ติตั้งนี่ได้บ่ล่ะ
โอ้ยมีเหียใส่ละ ตัวแรกแห้งนะครับเบิบบาบลงไป
เออ
มักโดยไฟรุ่นครับ ลงไป
ไปญี่ปุ่นอีสานบ้านดงน้อย ว่าตอนนั้นแพ้ตัวนี้ขี้ข้านแพ้ก็เลยอัน
ตัวที่สองครับ มีการแปรก็อย่ามีดบาดมือ
บังอยู่
นั่นแล้ว
นั่นแล้ว
อืม
นั่นแล้ว
โอ้ไข่ไข่ไข่บอกใหญ่เลยเอา
อ่า เบิบ
ปาดไข่
ซ้ำหัว พี่น้อง
ไข่บักใหญ่
ซ้ำหัวจะขาข่อย
อืมถึงตะขาใครตัวมันถึงน้องอื่นน้ำ
โอ
ไข่บักใหญ่
้
เอาว่ามันหัวยังไปเงี้ยมันย่อยที่ตาละ
ซ้ำ หัวอีหลีเอาเนี่ย
พูดพี่น้องเอ้ยเหี้ยฝีมือวัยรุ่นล้วนๆครับตัวแรกแพ้ได้ตัวสองตัวสามขี้ขันแพ้ครับ
ข้างแพ้
อืม
แล้วแพ้แต่ตัวใหญ่
บังเลยพี่น้องนี่สมุนไพรครับล้วนๆพี่น้อง
หอมหอม
อืม
นี่
พอดีเล่ามากครับธุระได้กิน
แมน
ตาเดียงคืนๆเลยพี่ครับ
นี่ละให้มันหอมหอม
อร่อยจังลำบากตัวกันว่า
บ่เป็นหยังบ่คือบ่เผ็ดปานใด
ว่าจะว่า มันจะบอกพริกพลาสติกแล้วว่าพริก
เผ็ดอยู่แต่ว่าเผ็ดหลายเอาเผ็ดหลาย
แม่นบ่เผ็ดหลาย เผ็ดแบบโอเคอยู่แหม
เผ็ดหลาย
เอา ลงไป
เอาบัดนี้
มาเด้อชาชาตุงกุลาเบ้าหนุ่มครับจะได้กินไปนอกบักตาลเจ้านี่
บักตาลมีมีในอยู่กับว่าบ่มีในตาลแก่
เออ อืม
ไป
นะ
เอามาใส่น้ำ
โอ้เห็นแต่เราอยู่
อืม
มา
ลงไป สั่น สองครับมันเดียงมันได้แก็บ
สั่นแรก
มันได้แก็บโอ้โหไปทางเดียวกันเนี่ย
เอาคนละทางจังสิแล้วมันแก็บทางนี้
น้องที่บ้าน
มันแก็บทางนี้มันอยู่จังสิไก่มันอยู่ไปโลด
คอนโดอีกสั้นหนึ่งเดี๋ยว
อันเดียวบัดจังใส่
เออเออเออ
เดี๋ยว
ไฟปิว
เป็นเดียงเดียงบ่อยปุ๋ย
บัดเดียงดอกแน่บายบายดูเนาะมันกี่ความ
มันแช่งบ่อยปุ๋ยเออแข้งเจ้าตั้งหมอบ่ตุง
บัว นี่อย่างผู้เป็นผู้ข้างก็จะมาพูด
คอยเตะ
โอ้
ผู้ดังไฟเนี่ยผู้จูไฟ เอาฝา
ฝาหมอมาปิดบ่เนี่ย หนึ่งสองสามปึ๊บน่ะ
สั่ง
ลิ้นครับ น้องนะ
เอา สุกแล้วเด้พี่น้อง
บ่แม่นนั่นเด้พี่น้องนอนถามมันนึ่งปลานอนถามโอ้
นอนถาหมู่ เจ้า
เอ้ย
นอนถาผู้รุ่นมาอยู่
เออลุงรุ่นไปตลาดอยู่หุ่น
ไปธุระอยู่
เอ้ย
พักเข้าเป็นไดหยัง
สุกแล้วล่ะ หาข้าวก็จะได้นั่นหมดยอบหมดแล้ว
ยอบหมดละติ
เอิ้งเปียก
เออนี่ล่ะ
พี่น้องเปื่อยคดีคักเป็นหยังแล้ว
อืม
บ่ได้ยำ
พอดีละทำนี่ละ
อะไรน้ำปากในปากพุ่นแล้ว
หอมห่วยๆตัวละหยา
หอมแล้ว
สมุนไพรล้วนๆอ้าวมาแล้วพี่น้อง
ตั้งไว้
เอ้ยฮ้อนฮ้อน
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เออ ต่ำลูกพอรุ่นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก็คือว่าดีเด้สวัสดีครับวัยรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ
เอาเอาไหม
สวัสดีครับผมตำอิสานบ้านดงน้อยครับผม
อืมอีสานอยู่เป็นติ
ลูกพอรุ่นลูกแม่ตู้ได้ไหม
หรือลูก พ่อรุ่นครับผม
วันนี้มากินข้าวน้ำ
มื้อนี้มากินข้าวน้ำครับผมหิวข้าวครับผม
ห้อมสุกไปแล้วเฮาหนึ่งปลา
สุกแล้ว
โอ้ยสุกจนเปื่อยว่ากันนอนถ่า
เตี้ยเอาปุ๋ยเด้
เดี๋ยวก็มา
เตี้ย
พาผู้รุ่นไปธุระ
แล้วเขาไปเปลี่ยนหลอดรถ
ตุลาตุลังอยู่เตี้ย
ธุระป้าปังบอกผู้รุ่น
เมียน
นั่นแน่นี่แน่
เมียนภารกิจหลายแนวพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้ออกมา
นั่งนั่งเดี๋ยวป้าปุ๋ยก็ออกมาแล้ว
ครับผม
เฮาสิใส่ปิดไว้ไหม
ปูก็มาแล้ว
เฮาใส่ปิดไว้เฮา
ยาบ่มาติปูก็บ่ยามานำแน่ โอ้
ฮ้อนแดดมากเลยเว้ย
มามามาขึ้นมานั่ง เศร้า เย็นเย็นสักก่อน
ลมแห้งดี
มาอีกแล้ว ผู้หนึ่ง กบบัดเนี่ย บ่กบปันใดยาตู่บ่ได้ออกมาเด้อพี่น้อง
เมตู่นอนปวดตาอยู่
สู่แสงแดดว่าท่านใดได้จะพักผ่อนตาอยู่
บ่ได้เบิ่ง แม่นมื้อใดน่ะจังสิอัปเดตให้เบิ่งดอก น้ำ
พี่น้องตำบักหุ่ง
น้ำแร่พะนะ
สองถังนี้เด้อว่าดิ
คุณรุ่นคุณรุ่นให้น้ำไม่ต่ำน้ำแน่ปฏิวัติดิ
<laughs> กินน้ำได้กินยี่ดอกน้ำโอ้ยพี่น้อง พี่น้องเอ้
ออกง่วง
ยบอกมัน
ออกง่วง
บอกม่วงเอา
นี่ลาน
แต่ลือว่าถ้าผู้ใดมีปืนอยู่
เจ้าคิดว่าในกับลูกไส้เจ้าไปรุ่นมาเช้าแอดมินออกเสียงแต๋วเลยมาเช้า
เอ้พี่น้อง
มีแถมหอบมีแถม
โอ้
โอ้ยเนาะ
ย
หลังคาของมุนมาแล้ว
ไม่ได้อยู่ดีดอก พี่น้องเอ้ย
ต้องมีเอกลักษณ์นำส่วนให้มันเราใจ
เอกอักแต่หนึ่งปลาเหรออังเฮ็ดใส่
เฮียงเว้าเท่าใดเฮียงล้น ขึ้นไปอันนั้นเคลียร์เอาตั้ม
จีบ่ต้องตายนอนนอนนอนไว้ดอก
ขึ้นอ่องเลย
อังเบาแสดงเฮ็ดใส่
ตะลืน ลุงพอดี
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
อีกจังหน่วยรู้กันว่าของแท้
มาของแท้ติ
เออ
งาหักปวดบ่สวยเลย
เห็มลงมานี่ติ
ลงไปแต่บ่ฮุงพี่น้องบัดนี้
ตำบักหุ่งเด้อจ้ะ
มึงแบบตื่นเต้นเด้อนี่
เอ้ย
เจ้าเดียวกัน
จนสั่นหมด
นั่นเรื่อย
บัดใดก็ได้บ่ชินแหมขนาดตึมตั้มตึมตั้มอยู่สั่น
ไปยังก่อน
แม่ทางที่เป็นเป่าแล้วเนาะทางนั้น กินแต่บ่ฮู้ดิบสิเป็นเป่า
อัน
คนนี่นอนตกตก
ที่ปลาหมึก ที่ปลาหมึกกินกับตำบักหุ่ง
ว่ากินบ่ฮู้ดิบเป็นเป่า
กับแม่ดอง
พี่น้องปลาหมึกแห้งครับที่นิโคครับ
บ่หาบ่หาแต่นนั่นดอก จับเอาได้มันตัวใหญ่
นี่ ตากแห้งรอบสองเลยนี่คือรุ่น
ซ้ำฉลามตัวนี้
เดี๋ยวตัวนี้
แถม
เทียมมันถือคนละตัวติ
หนึ่งสองสาม
เอา
สี่ห้าหกหกไปน่ะ
หกหกแล้ว
หกแล้ว
หกแล้วก็
อืมหกหกคนบ่อยู่นี่เจ็ด
เจ็ดกับไผ่
เอา ติ
ห่วยคือจะว่าจัง
กูหนีแมงมึง
คือ <laughs> นี่ท่าน
เสียบแล้วพี่น้อง
เราหล่อทางนี้มันคนหลายที่มัน
ห่วยไม่เป็นประหยัดแต่บัวแต่ทางเราหล่อแล้ว
เฮ็ดว่าปีก็สิมีหมดคือกันนั่นแหละ
แมน โอ้ นึ่งปลาครับพี่น้องสูตรสมุนไพรครับพี่น้อง
สี่มึงเด้อเป็นแต่ฮอดพยัคฆ์คือสิฮอดเลาะเล่า
อ้าว ก็กันโตกันแล้ว
ตัวท้องรุ่นๆน่ะ
ผู้ใดหามยางกายแดดพ่อ
โอ้ยมันเปื่อยคักพี่น้องเอ้ยตัวนี้มันก็สิหักอยู่ดอก
นี่นะจังว่าสุกเบิบลงไป
อือ เพราะว่ามันเปื่อย เอาหนึ่งดู
มักสี่มื้อนี้ละอยู่ว่าเนี่ยเนาะ
เด้อพี่น้อง กินหนึ่งปลาดุกแซ่บๆน้ำกัน
แมงวัน
อันนี้ตำบักหุ่งกับปิ้งปลาหมึกจ้ะเออ
แมงวัน
ผักถาดหนึ่ง
ไหลแมงวันให้ครับผม
ไหลแมงวันพร้อม
เอาพอรุ่นจัดการพอรุ่นครับ
จิ้มมันกันนะ จิ้มมันกันนะลุงรุ่นนั่นไข่อ่ะ
ใช่ล่ะ
นี่
โอ้นี่
ไข่
โอ้อยู่ว่าสันว่าสิป้า
บู๊ น้อง ไข่ปลาโอ้
เอาไรเดี๋ยวถอเพราะว่า
ย
หมู่ทีมงานสีเดียวเบิ่งหน้ามาพี่น้องกินของกันเฮามื้อนี้
สีดิงไส้ได้หน่อย
เป็นยังไง
มันแซ่บเราไปเรียกมาอีก
พอดีบ่พอรุ่น
อืม
มักเองได้มั้ย
บานจะว่าง
เยี่ยม
ปลาจะบ้างเอาคนนี้มามาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวน้ำกันแซ่บ
จะนี่เนาะ
ปลาแซ่บ
ขนาดผู้ว่าเด็ดคักเด็ดแน่เลย
อืม
ๆเด็ดคักสิ
แซ่บพอดียังวะ
เด็ดค่ะเป็นเนี่ย
ลืม
มักปลาไว้มันจะว่าง
เขาถึงทางลัด
ลืมเห็ดแก้วผมเออลืมเห็ดแก้วเนาะลืมเนาะ
ตำหุ่งเด้อเอาตรงนี้แล้ว
อือฮึ
ยำหูเอา
ใส่มันกันนะ
ตัวว่าข้าวคนเนี้ยเดี๋ยวเตรียม
ตัวกักวันเนี่ย
แซ่บพอรุ่น
นัว
ครับ
อืม
นอนหลับบ่คือกินฮอดลูก
แล้วตันมาลอย
กินหอดลูก
ว่ามันนกจอก
ลูกไปกินหอดพอ
มา วิดีโอคอลมาหาดูอยู่ครับ
เด้อน้องมะลิ
อืม
ตามมาเลย พอพอกลับแล้ว
บอกลูกว่า
กลับจังได๋เก็บกระเป๋าแล้ว
อันบอกลูกว่ามาเฝ้ายาจักสองสามมื้อเด้อลูก
อย่ายากเด้อติ
ไม่ได้ยังยากเด้อติ
ลูกว่า ลูกวางได้ให้นี่ จ้า
จ้า
ลูกกระจ้า
ไปอะมากล่ะตัวเตี้ย
เจ้านี่แม่ให้ลูก
แม่ครับ
กำลังเป็นตาสั่ง
พายุวอนบ่งจักยากเนาะเพิ่นเนาะ
ไปบ้านติละปู
ไม่บ่เป็น
อืม
เคยเห็นในรูปนะเอ้ยมันเป็นแต่สะอ่อนของเขาเนาะ
อืม
สะอ่อนหยังของเขาสะอ่อนของเจ้าของ
บ่จัว่า
มันจะของตาเหลียก
ขี่รถแป๊บไปแป๊บมา
มันจะของตาเหลียกหัวลอยอยู่ก่อน
ตากแดดอย่าว่าโอ้
สะอ่อนคือกันล่ะ
ย อย่าว่ามันบ่ฮ้อนติอย่าว่าตากแดด อย่าก็จะบ่ฮ้อนแล้วตอนเนี้ยติเนาะ
ยันดำด้วยเห็นแต่ด้วยตา
เด็กหน่อยเขาห่อนบ่เป็นได้หยัง
ตัวนี้บ่ทันจักฮ้อนดอกเล็กน้อย
อย่าละมันฮ้อนบ่เป็นจังได๋สิเนาะอย่าจมอยู่ ขี่ไปกัน
น้องว่าจินอยู่ม่อนหนึ่งเลยเด้อเนาะไอ้คุยครับ
ถึงมหนึ่ง แต่ก็ถึงมหก
อื น้องแท็กซี่จบมหกแล้วบ่ครับไอ้ปุ้ย
ถึงว่าหก
เนาะ
เป็นปีนี้ละ
ไปเลยกัน เอา
ไอ้ยังสิไปมหาลัยเติม
เอาครับ
นั่นๆ
ตรงไหนไปมหาลัยเติมไปนี่ เตรียมเป็นคน
บ่ปุ๋ยสิไปมื้ออื่น
น้องเป้าปุ๋ยไปยัง
ไปหาปลา
มหาลัยก็หมู่บ่
หาอะไรหาอะไรหาอะไรปลาบ่ไปหาหาอะไรเด้อ เด้อ เอฟ ซี สมองสมบัติแล้วครับพี่น้องบ้านเฮา
ไปมหาลัยนำกันติ
บ้านไก่บ้านไก่มากินของกันบ่บ่ได้ไปหาอะไรดอกมัน
เดี๋ยวเลี้ยวขึ้นเนาะบางหันประกันน้อยๆต้องต้องยังเปลี่ยน
เลี้ยงบ่ใหญ่จะเลี้ยงยามๆ
วางกับเขาเป็นใหญ่
แล้วก็สามนาทีจังหน่อยน้องมาลีก็ไปหาไล่ก็ดาบรุ่นก่อน
นั่นลุนจุนลุนจุนมาแต่เตียง มาในแรกเลย
ปูไปด้วยปูไปด้วยว่าเดี๋ยวเนาะ
สิบอกไทยคือบอกลาวคือบอกผู้ไทยบ่ผู้รุ่นมารุ่นกันแน่
มาหายายให้ป้าบอกเล่าแล้ว
อืม
หน่อยว่าพูดได้
เราฟังดีเลยเด็กน้อยบอกผู้ไทยโอ้
ม่วน
มาหอทางอีสานโอ้ยงงว่าอยู่
น้องอิหยังก็อยู่ข้างเฮียนต่ำนะบอกผู้ไทยฟังดีดีเด็กน้อยก็บอกเป็น
แม่นครับน้องน้องไอดินครับ
ไปดินบ่
ไอ้ดิน ลูกไส้คนนึง
ก็เงินเนาะเด็กน้อยก็บอกได้
นั่นเลยก็บอกไป
น้องมารีอาจจะบอกไทยอยู่
แต่ว่าไทย ตายบัดนี้
บ่บอกไทยกับบอกลาว
โอ้น้ำได้บ่ล่ะ
อายุก็ต้องคอมเมนต์
ง่วงอยู่
โอ้น้ำได้บ่ล่ะ ไปหาพ่อไทยติปุ้ย
เรียนหลายภาษาดอกน้องมะลิ
ครับภาษา คือไทย ก็มีแต่พอน้อยบอกนำ
พอหน่อย
ครับ
เอาน้ำลานตีผู้ไทย
ครับ
แม่ปางบอกว่า
บ่ครับ
เว้าสู่ภาษาล่ะมาหายายาก็สิเว้า ทางเฮา
พี่น้องไปถามว่าโอ้เอ็ดมินต่ำมากจังมือน้องประมาณมือสองมือยังสิกลับเหรออยู่เบิ่งเมตู่อยู่ดีแม่ก่อน
ขึ้นคนละ
เพราะว่า ช่วงนี้ให้ลูกพาไปหาหมอไป มื้อแรกสิได้ไปอีก
เจ็บมาบ่เอาไผมันเถอะ
ก็
เอาแต่ลูกอย่างเดียว
บอกกันเด้อน้องมะลิ
ไปถามยายมาบอกน้ำไผเถอะติ
ไปเจ็บอยู่ มาใจบอกน้ำ
ผู้ไปซ่องกับไปซ่องซื่อๆ บ่กล้าเขาไปถาม
อยู่ที่
แล้วเราก็ว่าเป็นหยังดอก
ไปดีขึ้นแนว
แต่ว่าเรา
เจ็บแรกก็เจ็บไป
อยู่ล่ะเนาะ
คอยยืนไปนำล่ะ
แม่
ไม่ไม่ก็คือว่า
ผู้ไปซ่องให้ก็
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องมันเฮาขอบคุณที่เป็นห่วงเมตู่เดี๋ยวจังมื้อนึงไปรุ่นกันไปรีวิว เบิ่งนะครับ พี่น้องมันเฮา เอฟ ซี ก็โอ้ยส่ง กำลังใจให้เล่าหลายเยอะละเอาได้ก็ บายนี่มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรอดูเด้อพี่น้อง
พี่ไทยครับ